สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องตุ้มคนนาสารอีกนะคะ คลิปนี้พี่ตุ้มจะพาเพื่อนๆมาดูคางคกนะคะ ความเป็นอยู่ของคางคกนะคะ คางคกมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับกบ แต่มีลักษณะพิเศษ มีผิวหนังที่เป็นตะปุ่มตะป่ำ และมีพิษอาจร้ายแรงถึงขั้นให้ผู้ที่รับประทานเข้าไปถึงแก่ชีวิตได้ โดยมีต่อมพิษอยู่ที่เหนือตา เรียกว่าต่อมพาโรติก มีลักษณะเป็นเมือกสีขาว คล้ายน้ำนม โดยส่วนประกอบของสารพิษ คือสารบูโฟท็อกซิน มีผลต่อการกระตุ้น
ไม่รู้จักอันนี้นะ
การทำงานของหัวใจ ทำให้หัวใจบีบตัว และในส่วนอื่นๆของคางคก จะมีพิษอีก
คางคก
ทั้งผิวหนัง เลือด เครื่องใน และไข่
เอาให้คางคกกินก้อนนะน้อง
หากนำไปกินแล้ว กรรมวิธีการปรุงไม่ดี จะทำให้ผู้กินได้รับพิษได้ ทั้งนี้ผู้รับประทานเนื้อคางคก
เรียกแกต้นตา
ที่มีพิษ จะมีอาการแขนขาอ่อนแรง คลื่นไส้ อาเจียน อ่อนเพลีย หายใจหอบ เกิดภาวะหัวใจล้มเหลว จนถึงขั้นเสียชีวิตได้ และหากยางคางคกถูกตา จะทำให้เยื่อบุตา และแก้วตาอักเสบได้
ไม่รู้จักว่าตัวร้อยเลยเล่นคางคก
ตาพร่ามัว จนถึงขั้นตาบอดได้ แต่หากเป็นสัตว์เลี้ยงของเราที่เผลอไปกัดกินคางคก อาจจะได้รับพิษเยอะถึงขั้นตายได้
ลองเอาไปตีไปให้มันกินกลัวแม่นปือว่างไปข้าวอยู่ไปเลย
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ช่องตุ้มคนนาสารก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตุ้มคนนาสารด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆกดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ทราบว่ามีคลิปต่อไปทำมานะคะ ขอบคุณค่ะ
อยู่ในอยู่ใน